หอมหอมมากหอมมากเลย ต้นโมกครับต้นโมก หอมจริงๆหอมบริสุทธิ์ หอมโล่งจมูก
เห็นดอกของต้นโมกเป็นสีขาวสะอาดมองแล้วรู้สึกสบายตา
ปลูกไว้ตรงระเบียงหน้าบ้านครับ
อีกทั้งยังมีความรู้สึกสบายใจ เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมเรื่อยๆนะครับทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวัน
ออกดอกมากเลยครับต้นโมก
ประกอบกับที่คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านไหนที่ปลูกต้นโมกไว้ประจำบ้าน ก็จะทำให้เกิดความสุขความบริสุทธิ์ครับ
นอกจากต้นโมกจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วยังปลูกทำเป็นรั้วต้นไม้บังสายตาและก็เพิ่มร่มเงาในบ้านได้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถนำดอกไม้ไปสกัดกลิ่นทำเป็นน้ำอบและน้ำปรุง ได้อีกด้วย ที่สำคัญส่วนต่างๆของต้นโมกยังมีสรรพคุณทางยาช่วยบรรเทาอาการป่วยได้อีกด้วย
ทำให้หลายๆบ้านนะครับที่มักจะใช้ต้นโมกมาประดับตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับสำหรับใครที่ชอบ กลิ่นหอมของต้นโมกนะครับ หอมอ่อนๆ ที่บ้านผมก็เหมือนกันครับชอบมากครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดต้นปกติปลูกเยอะกว่านี้ แต่ว่าด้วยพื้นที่นะครับ ก็ตัดไปทำเป็นม่านนะครับบังสายตาของ คนอื่นที่มองเข้ามานะครับ แต่ว่าคนข้างใน อยู่ใกล้ๆแล้วหอมมากครับ